อัดทำไม
สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามในช่อง Big จิ๋ว ชาแนล ของพี่อ้อยนะคะ วันนี้พี่อ้อยได้มาเที่ยว บ้าน เขาเรียกว่ามาอะไร จากห่างจากคลองอีอะวะซันเด เขาได้ปลา เขาลง มันลงอะไรวะลงลี่ ปลาไม่ใหญ่หรอกตัวเล็ก เท่าไหนอะ
นิ้วก้อย
เขาได้มาเขาก็มานั่งตัด กว่าจะได้เงินพี่น้องเอ้ยปลากระแหย่งด้วยเด้อ โลละ20 บาทค่อยกับว่าทำ
ถ้าทำได้50 บาท
ไม่ใช่มันปักมือ เนี่ยเขาก็มานี่ก็มีคนมารับจ้างตัด แล้วเขาตัดหัวถ้าตัดหัวแล้วเขาก็ได้โลละ50 บาทเนาะ พี่น้องแล้วก็ต้องตัด พอไปขายสดตัวแค่นี้มันจะได้โลเท่ากี่บาทล่ะ
แม่ดูหลานแม่นี่หลานไม่ได้ยังไงวะ อันนี้ต้องเรียกแม่ว่าอะไร อันนี้
แล้วลูกมันไปไหนหมดอีเก๋วันเนี้ย ตัวเล็กตัวน้อยมันอ่ะ
ไปไหนนะหมามันนะหมาก็ไปโรงเรียนเองตัวเล็กๆไอ้ตัวใหญ่นี่ก็ไปได้วันเดียววันนี้
อ๋อ ทำไมอ่ะ
ครูก็ให้เรียนออนไลน์แล้วเมื่อวานนี้ไปแล้ววันนี้เขาเอาลูกนักเรียนไปฉีดโควิดไอ้ฟิล์มมันฉีดมาแล้วไงมันเลยไม่ไป ครูเขานัดฉีดโควิด
มันน่าจะตัวเท่าโปรตีนนี่เนาะน่าจะมันดีว่ะ
ป้าวิทย์บอกไอ้เล็กไอ้เนี่ยตัวนี้ยังว่าตัวน้อยน้อยเนี่ย ตัวยังก็ปรากฏป้าวิทย์บอกนะ ที่หนีน้ำมันเนี่ย
เออ อืม
จับไปหมดร้อยกุ้งเอาไม่เอาไว้ไม่ เอาเฉพาะขึ้นไปมั่ง
อืม
เอาไว้เผื่อมันไม่ท่วม
อืม
อะไรดีกว่า
หายจับปลาไม่ทันได้ลากสองเที่ยวตูมเต็มหมดเลย
เนี่ยกุ้งมันเนี่ย
<laughs>
ปลาอย่างมาโหยเลยหนุนที่ไว้
อะไร
ขอดินสักสองรถกูใส่กระสอบถมถมหน่อย
คงกับนันนิดนึงนะมั้ง
โอ
กันก็ไม่ให้
้ ยมันจะเคยขออะไรเอาอย่าพูดอย่าพูดลงช่องอย่าพูดลงช่อง ไม่ดีไม่ดี
ทำไมต้องพูดแล้วงั้นน่ะอัดไว้งั้นน่ะ
ไม่ใช่อัดที่
สุก
หนูไปลงในช่อง YouTube หนูมีช่อง YouTube เป็นของหนูน่ะเข้าไปติดตามหนูเด้อ
เดี๋ยวข้าติดตามแล้วไปให้ดาวอ่ะด่าป้าอีกป้า
ไม่ด่าจะไปด่าเลยเขาไม่เข้าพวกนี้มันไม่เข้ามาติดตามหนูหรอกคนบ้านเนี้ยเพราะหนูก็ไม่รับพวกมันเป็นเพื่อนด้วย
ไม่ใช่ มา ปลาเน่าหรือปลาดีก็เอามา
รำคาญ
ปลาเน่ามาก็ได้
ตามมาเนี่ย
<laughs> เอาก็บอกแต่คนกันเองเอง
ตามป้าทำก็ไม่เป็นนั่นแบบนี้ จะถ่ายรูปดูปลาส่งไปให้ลูกดูนี่พ่อรู้มึงว่าไปถ่ายเดี๋ยวให้มึงเข้าอู่
ไม่เป็นไร มันมีอันไหนผิดกฎมันก็มี
แล้วมันได้ยังไง YouTube อย่างเงี้ยป่ะ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ดูตัวปลาที่เนี่ยเอามาแทกกับนิ้วก้อยกูสิ นิ้วก้อยกูยังใหญ่กว่าเลยหาแดกดัก ดูมันกินอะไรมันเนี่ย ตุ้ย
กระทอดแกงชูชีทอดตากแดดกรอบต้มข้าวเหลว
โอ้ยบอกเข้าในหูเลย
ข้าวรสดีทอด
โอเคคลิปนี้พี่อ้อยก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะอย่าลืมเข้ามากดติดตามในช่อง Big จิ๋ว Channel ให้พี่อ้อยด้วยนะคะสวัสดีค่ะ